Monsters, attack!
Dragon Quest ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ระดับตำนานที่เริ่มต้นมาจาก JRPG และค่อยๆ แตกลายเป็น spin-off แนวอื่นๆ ออกมาเรื่อยๆ และหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากๆ และเพิ่มฐานผู้เล่นเรื่อยมา ก็คือซีรีส์ Monsters โดยออกมาครั้งแรกตั้งแต่ปี 1998 บนเครื่อง Game Boy Advance ซึ่งยังคง element หลาย ๆ อย่างมาจาก JRPG ต้นแบบ แต่เน้นไปที่การจับและผสม monster มากกว่า และการกลับมาคราวนี้ที่ทิ้งให้แฟน ๆ รอคอยกันมานานกว่า 7 ปี จากภาคโจ๊กเกอร์ 3 เมื่อปี 2016 ก็มาดูกันว่าจะสมการรอคอยทั้งสำหรับแฟน ๆ Dragon Quest และแฟน ๆ Monsters หรือเปล่าใน
It's time to settle this once and for all.
Dragon Quest Monsters The Dark Prince Review
Seek to destroy your father by deposing him.
เนื้อเรื่องของ The Dark Prince จะเล่าผ่านมุมมองของตัวเอกพิซาโร่ลูกครึ่งปีศาจกับมนุษย์ โดยหลังจากผ่านวัยเด็กอันยากลำบาก โดนขับไล่ทั้งจากฝั่งปีศาจและมนุษย์ และแม่อันเป็นที่รักเพียงคนเดียวต้องจากไป แถมยังถูกสาปไม่ให้ทำร้าย monster จากพ่อแท้ๆที่เป็นเจ้าปีศาจ ก็ทำให้พิซาโร่เต็มไปด้วยความเคียดแค้น และออกเดินทางในฐานะ Monster Wrangler หรือผู้ใช้งาน monster ในการต่อสู้เพื่อจัดการกับบิดาของตน การเดินทางตลอดเนื้อเรื่องหลักประมาณ 40 ชั่วโมง พิซาโร่ก็จะได้พบและร่วมทางกับพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นโรส เอลฟ์สาวที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนพิซาโร่ หรือทอยเลน มนุษย์จอมป่วนที่คลั่งไคล้เวทมนต์ที่นอกจากจะช่วยเหลือหลาย ๆ อย่างระหว่างเดินทางท่องไปในโลกนาดีเรียอันกว้างใหญ่แล้ว ตัวละครสมทบเหล่านี้ยังเต็มไปด้วยบุคลิกที่ชัดเจนทำให้อมยิ้มได้ตลอด ซึ่งทั้งแก่นของเนื้อเรื่องและเหตุการณ์ระหว่างทางเองนั้น แม้จะไม่ได้ถึงกับน่าติดตามมากมาย แต่ก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ของ Dragon Quest ที่ทั้งโลกและตัวละครบางตัวยังอ้างอิงมาจากภาคหลักหรือ Dragon Quest ภาคที่ 4 อีกด้วย แต่ส่วนที่น่าผิดหวังที่สุดก็คือการเล่าเรื่องที่จืดชืด การตัดสลับเหตุการณ์ที่ขาดความต่อเนื่อง และความเป็นเหตุเป็นผลของการกระทำหลาย ๆ อย่างของตัวละคร ก็ดูไม่ค่อยมีที่มาที่ไปสักเท่าไหร่ แผนที่ของนาดีเรียนั้นประกอบไปด้วยดินแดนต่าง ๆ ที่จะถูกเชื่อมต่อด้วยหอคอยหรือจุดวาร์ปที่จะเชื่อมโยงดินแดนต่างๆ และหอคอยนี้ยังเปรียบเสมือน hub ของเราในการเตรียมสิ่งต่างๆ เพื่อการผจญภัยและต่อสู้อีกด้วย และส่วนของการสำรวจนั้นนอกจากสถานที่หลักๆ ที่ต้องไปทำภารกิจแล้ว ตามแผนที่ยังมีเส้นทางลับ หีบสมบัติ หรือ monster ระดับอัลฟาที่จะโหดกว่า monster ปกติเยอะมากๆอีกด้วย และสิ่งที่ถูกใส่เข้ามาที่ช่วยทำให้แต่ละ area ดูมี dynamic มากขึ้น และทำให้การกลับมาตามเก็บมอนไม่น่าเบื่อ คือระบบฤดูกาลที่เกือบทุก area จะมี 4 ฤดู หมุนเวียนเปลี่ยนไป ที่นอกจากชนิดของ monster จะต่างกันแล้ว แต่ละฤดูยังเป็นการเปิดพื้นที่ใหม่ๆ ให้เราได้ลองเข้าไปสำรวจอีกด้วย แม้ว่า The Dark Prince จะเต็มไปด้วยข้อสังเกตและจุดน่าผิดหวังมากมาย แต่สิ่งที่ยังคงดึงดูดให้ผู้เล่นเลิกเล่นไม่ได้ก็คือ loop gameplay ที่ติดหนึบ และ mechanic ต่างๆ ที่ส่งผลต่อเนื่องกันได้อย่างดี เริ่มจากระบบการต่อสู้ที่ยังคงใช้รูปแบบ Turn Based สลับตา และแน่นอนว่าพิซาโร่จะไม่สามารถต่อสู้เองได้ตามเนื้อเรื่อง จึงต้องสั่งการ monster ในปาร์ตี้ให้สู้แทน แต่จะไม่ได้เลือกคำสั่งให้กับทุก move ของ monster ทุกตัว แต่จะเป็นกึ่งๆ การวางแผนว่า monster แต่ละตัวจะให้เน้นสู้ เน้น heal เน้น buff debuff หรือแม้แต่เลือก priority ในการใช้งาน skill แต่ละอย่าง นอกจากนั้นยังสามารถใช้ item เลือกจับ monster ฝั่งตรงข้าม หรือใน Battle ทั่วๆไปยังสามารถเลือกสลับมอนตัวสำรองออกมาใช้แทนได้ด้วย ซึ่ง AI ของบรรดา monster ใน The Dark Prince นั้นก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ตามเงื่อนไขที่เราตั้งเอาไว้ได้อย่างดี รวมไปถึงตัวเกมยังทำระบบออกมาเอื้อสำหรับการ grinding ได้สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม speed ในการต่อสู้หรือ auto fight เลยก็มีเช่นกัน อีกส่วนสำคัญของการเล่นคือการจับมอน ไม่ว่าจะจับมาเพื่อใช้ต่อสู้หรือเพื่อนำมาผสม ที่ใน The Dark Prince นั้นมี monster กว่า 500 ชนิด แต่ละชนิดก็จะมีความสัมพันธ์ ค่า stat หรือ move set ที่ต่างกัน ที่จุดนี้เองก็ช่วยเพิ่มความติดหนึบให้กับ loop การเล่น และยังรู้สึกสดใหม่อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้วยรูปลักษณ์ที่อยากจะได้มาครอบครอง ทดลองความสามารถใหม่ๆ หรือแม้แต่ลองเอามาผสมกับมอนเดิมของเราว่าจะได้มอนใหม่ๆ เทพๆหรือเปล่า ที่การจับนั้นเราสามารถเลือก scout ตอนต้น turn ของการต่อสู้ได้ ซึ่งก็จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างในการแสดงเปอร์เซ็นต์ที่มอนนั้น ๆ จะเข้ามาร่วมกับเรา ที่หลัก ๆ ก็ขึ้นอยู่กับชื่อเสียงของเราใน area นั้น ๆ โดยชื่อเสียงก็มักจะเพิ่มขึ้นหลังจากเราทำภารกิจในพื้นที่นั้นสำเร็จนั่นเอง และระบบการผสมมอนในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนที่ทำให้ผู้เล่นอยากจะจับมอนใหม่ ๆ อยู่เสมอ ที่ monster ทุกตัวจะมี rank และเมื่อเลือก Parent หรือตัวพ่อและแม่แล้ว ก่อนที่เราจะทำการ sync หรือผสมนั้นเรายังสามารถเลือกสาย skill ที่เราจะอัพจากคะแนนเมื่อต่อสู้ไปเรื่อย ๆ ได้อีก ที่จุดนี้ทำให้แม้ว่าเป็นมอนชนิดเดียวกัน แต่ว่าอาจจะมีทั้ง stat แล้วก็ความสามารถที่แตกต่างกันก็ได้ ที่ก็ยิ่งช่วยเพิ่มความอิสระในการคัดสรร monster มาเข้าทีมของเราด้วยนั่นเอง ที่บอกเลยว่าส่วนของ gameplay นั้นแทบจะช่วยแบกทุกอย่างของ The Dark Prince และถือว่าทำได้ดีทีเดียวในการทำให้ผู้เล่นวน loop ได้อย่างไม่น่าเบื่อ ตั้งแต่การมาถึง area แผนที่ใหม่ รับภารกิจหลัก สำรวจ map ต่อสู้กับมอนรายทาง up level จับแล้วก็ผสมมอน สุดท้ายก็จัดการกับบอส เพื่อจะไปยัง map ใหม่ และทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่กลับเพลิดเพลินอย่างประหลาด และระดับความยากของศัตรูนั้นก็จะค่อยๆ พัฒนา ท้าทายขึ้นเช่นกัน รวมไปถึงกลยุทธ์ชนิดของมอน และการใช้ buff debuff ต่างๆ ก็ต้องวางแผนให้ดีอีกด้วย
Monsters! You really think you stand a chance against us?
ส่วนที่น่าจะช่วยไล่แขกได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะใครที่ไม่ได้เป็นแฟนเกมนี้ ก็คืองานภาพแล้วก็ performance ของเกมที่น่าผิดหวังสุดๆ จะมีอย่างเดียวก็คือ artwork ของบรรดาตัวละครหลักและ monster ทุกตัว ที่ยังคงเอกลักษณ์ของอาจารย์โทริยาม่าและยังเข้ากับบุคลิกของตัวละครอีกด้วย แต่น่าเสียดายที่พอแปลงมาเป็นกราฟิกในเกมแล้ว ดูทุนต่ำไปหน่อย อารมณ์เหมือนเกมจากเครื่อง 3DS หรือพวก handheld มา upscale ให้คมชัดขึ้น texture ของฉากต่างๆ ก็ดูตกยุคเกินไป และที่โหดร้ายที่สุดก็คือด้าน performance ของเกม ที่ตัวเกมน่าจะ target ไว้ที่ 30 fps แต่บอกเลยว่าขณะสำรวจนั้นแทบจะไม่มีจังหวะไหนไปถึงเลย ที่ดูด้วยตาแล้วก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ 20 ต้นๆ ถึง 25 frame per sec เท่านั้น แถมไม่ค่อยนิ่งอีก นอกจากนั้น Object หรือว่า Monster ไกลๆ ยังถูกลดเฟรมลงไปอีก ที่น่าจะร่วงไปเหลือแค่ประมาณ 5-10 frame per sec เลยก็มี จะมีโอเคหน่อยก็คือจังหวะ Battle ที่เล่นได้ค่อนข้างลื่นไหล ส่วนที่ยังถือว่าทำได้ตามมาตรฐานของ Dragon Quest ก็คืองานด้านเสียง ตั้งแต่ Soundtrack ที่ยังคงไพเราะ และมีกลิ่นของแฟรนไชส์อย่างเต็มเปี่ยม เช่นเดียวกับ Sound Effect ต่างๆ ที่แฟนๆ ที่รักซีรีส์นี้จะชื่นชอบอย่างแน่นอน และอีกส่วนที่ดีเกินคาดและเกินหน้าเกินตางานภาพก็คือตัวเกมใส่ voice acting มาให้ด้วย ที่แม้จะยังไม่เป็น full voice แต่ก็ใส่มาเยอะกว่าแค่จังหวะ cutscene แถมทั้งเสียงพากย์อังกฤษและญี่ปุ่นนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่
It comes from the name of a village. A place where you've been made to feel welcome, you say?
จะมีแค่เรื่อง ambience ของแต่ละฉากที่ดูธรรมดาไปหน่อยเท่านั้น การกลับมาของ Dragon Quest Monsters กับ The Dark Prince รอบนี้นั้น ยังคงเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของซีรีส์ Spin-off นี้ ไม่ว่าจะเป็น art style ของตัวละคร โลกและเหล่ามอนสเตอร์มากมายหลายชนิด บวกกับ Soundtrack ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของ Dragon Quest ผสมกับ loop การเล่นตั้งแต่การสำรวจ จับมอน ต่อสู้ วนไปเรื่อยๆ ที่ติดหนึบ ที่อาจจะทำให้คุณหมดเวลาได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงได้แบบไม่รู้ตัว แต่ถ้าถามว่าดีพอที่จะแบกข้อเสียมากมายของเกมไหม ทั้งงานภาพที่ดูตกยุคมากๆ และที่หนักที่สุดก็คือ performance ที่แย่เหมือนทีมงานไม่ได้โฟกัสตรงจุดนี้เลย ก็อาจจะต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่ารับได้หรือเปล่า แต่ถ้าสามารถก้าวข้ามข้อเสียต่างๆไปได้ คุณก็จะได้เพลิดเพลินกับคอนเทนต์ดีๆ ใน Dragon Quest Monsters The Dark Prince ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนซีรีส์นี้มาก่อน หรือเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ก็ตาม แต่ยังไงก็แอบลุ้นว่าเราจะได้เห็นภาคใหม่ที่ทีมงานให้ความสำคัญกับงานภาพและ frame rate มากขึ้นกว่านี้ในอนาคต
We're here!
Your wish is my command.
Our command!
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Dragon Quest Monsters The Dark Prince พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ